สวัสดีครับนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ พามาดูนะครับ หลังจากที่ ได้ทำการโรยปูนขาวนะครับ ปูนขาวฆ่าเชื้อ เนื่องจาก กบนะครับ มีเป็นตาขาวนะครับ เราจะมาดูหลังจากที่ทำการปูนขาวโรยไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้อาหารนะครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับ มาดูบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับผม ไม่มีการแพร่เชื้อของ ตาขาวให้เห็นนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะ มาเปลี่ยนน้ำนะครับทำความสะอาดในคอกนะครับ ก็คือน้ำนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่า ถ้าเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วเขาจะกิน อาหารกันแบบไหนนะครับ การเปลี่ยนน้ำก็ทำง่าย ๆนะครับ ก็แค่ เอากระถางหรือว่าถังนะครับ มาใส่น้ำนะครับ ทำแบบนี้จะ ประหยัดในเรื่องของการใช้น้ำนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับเราทำ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำทำง่ายๆครับ ก็จะใช้วิธีการตักนะครับ ถ้ากระชังใหญ่จะใช้น้ำเยอะครับ กระชังเล็กจะใช้น้ำน้อย ทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ ดูน้ำนะครับที่ เราเปลี่ยนนะครับ อันนี้เปลี่ยน2รอบแล้วนะครับ ใช้น้ำสะอาดล้าง2รอบแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะคายเมือกออกนะครับ แต่จะให้ดูว่าเมือกที่เขาคายมันจะเป็นยังไงนะครับ เห็นตามตัวนะครับที่เป็นขาวๆนะครับ เหมือนเขาจะคายเมือก เหมือนจะลอกคราบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดีเลยนะครับทำให้กบเป็นตาขาวนะครับ ปัญหา ของกบตาขาวส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้แหละครับ ส่วนคอกไหนนะครับที่ยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ สังเกตจากสีน้ำเอานะครับว่า ความสกปรกนะครับเขาทั้งกินทั้งขับถ่ายออกนะครับ แล้วก็คายเมือกนะครับ ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ในขณะที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับ กบก็จะไปเบียด กันอยู่ตามมุมนะครับ เขาก็จะรออาหารนะครับ น้ำที่ออกมาก็จะเป็นน้ำขาวๆเมือกๆนะครับ เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นเมือกขาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีแบบนี้ทุกวันนะครับ เราต้องเปลี่ยนล้างทำความสะอาดนะครับ การทำความสะอาดควรจะใช้ในช่วงเวลาเช้าเย็นนะครับ บางคนอาจจะว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้นก็ได้ แต่ว่า หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ ตอนเย็น สิ่งสำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนน้ำทุกครั้งนะครับพอเปลี่ยนน้ำเสร็จเราก็จะ ให้อาหารทันทีนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้คอกเริ่มจะสะอาดแล้วนะครับ จะไม่มีสีแดงๆแล้วนะครับ อันนี้คือกบที่ สุขภาพดีนะครับ จะไม่มีเรื่องของปัญหาเรื่องตาขาวนะครับ จะไปอยู่ตามมุมซะส่วนมากนะครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมผมถึงไม่เอากระเบื้อง หรือว่าเอาอะไรมาให้เขาได้มีการ หลบหรือว่ามีการซ่อนนะครับ เพราะว่าถ้า เรามีกระเบื้องนะครับ เรามีกระเบื้องนะครับ ให้เขาได้มาหลบนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ เขาจะมีที่อำพรางมีที่ซ่อน ตัวนี้ จะทำให้กบโตช้านะครับ โอเคนะครับ ในคอกก็เริ่มจะสะอาดนะครับ เริ่มจะดีขึ้น แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการเติมน้ำนะครับ เติมน้ำไม่ควรจะเติมเยอะนะครับ เอาแค่พอเขาได้แช่นะครับ ให้เขาได้แช่ พอ เขาอยู่ที่แห้งแล้วผิวเขาจะแห้งเขาก็ลงมาแช่น้ำเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าจะใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับ การเติมน้ำก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอให้เขามีที่ได้แช่นะครับ น้ำที่ใส่ก็จะประมาณถึงคางนะครับ ให้เขา มีที่ให้แช่นะครับ ต่อไปเราก็จะ มาให้อาหารกันครับ คอกสะอาดแล้วนะครับ เหลือแค่ให้อาหารนะครับ กบก็เริ่มจะ สะอาดตัวขึ้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการกินอาหารแล้วนะครับ ขนาดของอาหารนะครับ ก็จะมีเม็ดนะครับ อันนี้คือเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเม็ดกลางนะครับ พร้อมแล้วให้เลยครับผม พอเห็นอาหารเขาก็จะมานะครับ มากินเพื่อที่ว่า สังเกตนะครับว่าทำไมเราถึงให้น้ำไม่เยอะนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนตอนที่เราจะเอามาผสมพันธุ์กันนะครับ น้ำจะน้อยกว่านะครับ น้ำจะน้อยกว่าตอนที่เราเอาเข้ามาผสมพันธุ์ กบเขาจะมีการแช่ตัว น้ำระดับเนี้ยประมาณ ถึงตรงคางนะครับกำลังพอดีครับ ส่วนที่เหลือก็เริ่มจะมาแล้วนะครับ แหน่มาแล้วมาแล้วนะครับ ถ้าน้ำสะอาดเราไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ากบของเราจะป่วยนะครับ เขาจะรู้เลยนะครับว่า ถึงเวลาให้อาหารแล้วเพราะหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะเอาอาหารให้ทันทีเลยนะครับ จากประสบการณ์การเลี้ยงกบมานะครับ ผมจะไม่เอากระเบื้องมาให้เขา ได้มีการหลบนะครับ หรือว่าซุกซ่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้กบโตช้านะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ใช้ตะข่ายล้อมไว้ข้างบนนะครับ เพื่อป้องกันนกแค่นั้นพอจบครับ ส่วนเรื่องกระเบื้องเราไม่ต้องเอาให้เขานะครับ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นนะครับ เรื่องของน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การเลี้ยงกบ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าถ้าน้ำสกปรก กบก็จะไม่กินอาหารนะครับ เสียเวลาในการเลี้ยง ถ้าน้ำสะอาดเขาก็กินอาหารกันอร่อยเลยนะครับ ไหนยังไม่มายังไม่มายังอายอยู่ยังอายกล้องอยู่นะครับ ตัวโตนะครับ ถ้ากบสุขภาพแข็งแรงน่ะจะโตไวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เลี้ยงง่ายครับ สำคัญเลยคือเรื่องของน้ำนะครับ ไม่ต้องทำกระชังใหญ่เด้อนะครับ ถ้าทำกระชังใหญ่การดูแลมันยากไม่ทั่วถึงนะครับ เอาง่ายๆเข้าไว้นะครับ อย่าเลี้ยงยากนะครับ ถ้ายากไม่ต้องทำถ้าง่ายเข้าว่า ทำสบายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณชอบก็กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปหน้าว่ามีวิธีเสริมอาหาร ให้โปรตีนเขายังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ